ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าที่กำลังติดตามรับชมมื้อนี้ ออกมาจอบไห้จอบหน้านะมื้อนี้ข้าวกำลังสุกนี่ นี่หน้าบ่อแหลมได้บ่แม่นหน้าเฮาเด้ สบายดีสบายดี
สบายดี
เป็นอะไรเก็บเกี่ยวเลยเนาะ
อันข้าวสุกบ่พร้อมกันจะได้ สุกกับบ่ได้สุกอยู่แค่นั้นปุ้นสุกอยู่กลางพุ้น
เออ
<laughs>
โอ้แบกได้นี่เนาะ
ว่าแบกแล้วเนาะฝนตกห่ำ
อ่า
ว่าจะให้มันแล้วว่าเนี่ยมันค่ำบ่ไหวก็เลยว่า มันสิมาค้นมันเนี่ยพ้นลงมาอีกรอบ
ยามันเตะ
อืม รอบบ่ายนี่
ก็เลย
ก็เลยว่าโอ้ยสามไห้สี่ไห้กันยามมาแหละไปตากเป็นมิดเอ้า
อืม
ขันสิป้าว่างั้นแตกงอกไปนำเด้ฝนตกค่ำแล้วมันแดดบัดนี้
แม่นเลยแม่นเลยผู้คือพ้นสิมาอีกเนาะ
มันเอา เนื้อยังวะ
ตึงฮือตึงฮือมาเลย
เขาว่าสิบสามสิบสี่สิบห้ามันสิมาใหม่วันนี้ห้ากับสิบสองมาแหละ
เออมันก็สิยาวเลยตีบ่
<laughs> นั่นแหละยังวะ ไม่กระเทินเขาว่าทุกพร้อมกันยังเออเกี่ยวคนขึ้นหมดเลย
หน้ายังจักให้
น่ายัง นะ
บ่อันตัวอันสิแบกออกมานี่นะ
ตัวสีแบบออกมานี่
แม่น
อย่างสองไฮสามไฮหนึ่ง
เออ
กับโบราณดอกเข่าก็ได้เข่าแบบห่างๆแล้วเข่าตัดแล้วเนี่ย
ได้บ่ร้อยหนึ่งตัวนะ <laughs> ตัวเก็บเกี่ยวไว้ก่อนนะ
<laughs> ได้อยู่ร้อยเอ็ด
<laughs> เออเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ
<laughs>
ปั้นแล้วว่ามันนี่นะ
เออคันสิท่านในรถปั่นค่าอยู่บอกว่าท่านท่านว่า จังหน่อยนี่ว่าเบิ่งก่อนว่าสิหารถมาลากรถเขาค่ารถปั่นค่า
เออเพิ่นบ่ได้ไปร้านอื่นติ
กันยังบูฮู้เพิ่นว่ารถเพิ่นค่าอยู่นั่นดิ สงสัยไปปั่นร้านอื่นแบบกลับมานะกลับมาแล้วจะมันค่า เพราะว่า
อืม
บ่นี้เขามันไทยสิปลูกอ้อยนะ
เออ
บัดนี้ดินมันบวมบัดนี้ มันก็เลยล้มบัดนี้รถหนักแล้วมันค่าอยู่
เออเอาเดี๋ยวไปแบกข้าว เดี๋ยวไปแบกข้าวซอยบาแลมก่อนทุกคนเลยรอบนี้บ่ได้กินนะบาแลมหมูนะ
บ่ได้กินกับบ่เป็นหยัง
รอบนี้
อันเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่า ได้กินซินหมูนำบ่บอนอยู่บ่ก็เลยว่าโอ้ยให้บ่บอนขายพอได้ค่าน้ำมันขึ้นป่าซะ
เออรอบรอบนี้บ่ได้หายภายเลยรอบนี้
พอได้ค่าน้ำมัน
ก็เลย ขายทุกคน รอบนี้เพราะว่าตั้งแต่ได้หมูมานี่ อ่าทีมงานนับได้ตัวที่สิบเลยได้ ยังบ่เคยได้ขายจักโตยังบ่เคยได้ขายจักเทื่อเลย
ก็เลยก็เลยขายเหมือน
เออรอบนี้รอบนี้ได้ขายทุกคนเพราะว่า หนึ่งมารถกระเพแล้วก็ คันบ่ขายรอบนี้นี่รอบหน้าบ่ได้ไปเพราะว่าบ่มีเงินแล้ว อ่ะก็เลยรอบนี้หาค่าน้ำมันน้ำมันก่อน รอบหน้าได้รอบหน้าจากปั้นให้กิน
บ่ปิดได้ มันนี่สิถามน่ะ
<laughs> อะไร
ว่าหัวหน้ากรมแรงงานเขาถามเลยได้ <laughs> สิไปเลยบ่หรือสิอยู่ต่อ
เออเขาเขาจะให้ไปเลยเหรอบ่
เอ้าเขาถามเนาะเห็นแต่รายชื่อนั่นตัวจริงบ่เห็นเนาะก็เลยถามเลย
โอ้ อ๋อรายชื่อก็มีคนบ่ได้ขาดตี
บ่ขาดแล้วเขาอยากได้ตัวจริงเด้
เออ
คันว่าสิไปเลยก็สิเฮ็ดตารางไหมเขาว่า
เออ
คันสิกลับมาก็กลับมาเพิ่นว่า
เออกลับมาแล้วให้มาได้บ่
เออให้มาได้ว่ะ
บ่อยากให้ไปได้บ่
คัน คันไปก็แบบโดนๆไปทีนึงก็ใครเพิ่นว่านี่ไปแบบยาวเลยนี่ห่วยเห็นแต่รายชื่อต้นโตบ่เห็นเขาว่ามันก็ส่ำคนบ่มีวิญญาณแล้วเขาว่า
เออ โอ้ยก็ตัวแทนไปแทนเลยดิ
แต่เขาจะได้ตัวจริงตอนเนี้ย
เอ อเอาเอาเนี่ยมือนี่เข้างานมือนี่
โอ้มื้ออื่นนี่ร้อยแปดสิบได้หมื่นได้
เออเข้างานเข้างาน
อันที่แรกนะออกเก้าสิบตันพอดีมาเพิ่มอีกเก้าสิบพอดีเป็นร้อยแปดสิบ
อืม
เป็นแจ้งมาแล้ว
โอเคใช่
วันนั้นมื้ออื่นไปลุยงานครับว่า
ก็ว่าสิมาเห็นงาน
ข้าว่าสิเข้าบริษัท ข้าว่าสิเข้าป้ากะบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเพราะว่าอันหัวหน้าเขาสิเฮ็ดแผนใหม่นะเฮ็ดตารางใหม่
เออ เออเออเออ
ก็เลยถามมา
อ่าโอเคซะ จะได้ก็เข้าป่าก็จะได้ห่างๆแล้วได้ทุกคนมานี่ <laughs> พอเดี๋ยวถึงไล่ออกแล้วได้นี่เขา หัวหน้าแล้วเพิ่นแจ้งการมาแล้ว เจียตาตารางใหม่เลย เพราะว่า คันเชียนหันมาทางนี้โดยตรงกะ มันบ่กุ้มกินก็เลยเอาสองทางวัดบ่ได้บัดนี้ เพิ่นก็เลยถามว่าให้เลือกสิเอาทางใดวะ
นี่เอาสองทางคือเก่า
<laughs> ก็ยังเอาสองทางคือเก่าหั่นแหละ
แต่กับกับไปแบบห่างๆเอาหั่นแหละ
เออสิได้ไปห่างๆแล้วบัดนี้กะ
ไปที่เป็นเดือนเลยกับหวย ก็อยากถามตัวจริงนะเขาเสียตาราง
เอออ่าโอเคโอเคซะเดี๋ยวไปนั่นแหละอ่าถอยเพิ่นแบกเข่าก่อน
ตัดเดี๋ยวน้อยนึงตัดข้างนั้นผมมันก่อยแห้งล่ะ
เออ โอ้ยอยากแล้วเลยเด้เนาะน้ำบ่แหลมนี่
บ่ได้ว่าอยากแล้วแล้วเลยได้
<laughs>
แล้วธงหนึ่ง
เออธงที่ช่องยังเคี้ยวอยู่
ธงที่สองยังเขียวอยู่
<laughs> โอ้โหขากอลีนาช่องธงนี่
หน้าสองธง
เออ
แล้วเขาว่าเขาว่าป้นก็จักสิวันอะไรป้นป้นเป็นไห้ก็เลยซุก
อืม
อยู่กลางหมู่ คันโหว่ามันเป็นเขาดอก็พูดแล้วไปผ่านอยู่ลุ่มพูดแล้ว มันจะค้นง่ายมันบ่ได้แบก
อืม
เดี๋ยวมาซุกอยู่กลางหมู่ จำเป็นเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวผู้ไปเบิ่งก่อนไผเกี่ยวข้าวนะ
ไปถามเบิ่ง
<laughs> ไผอันนี้ ผู้ใดอันนี้นะ
เจ้าของหน้าแล้ว
เจ้าของหน้าบ่นี่
เจ้าของหน้าแล้ว
เออ โอ้เป็นตามวนเนาะเกี่ยวข้าว
งามบ่เขาก่อนนะ <laughs> เขาก่อนงามบ่
โอ้ตัวจะคืออัน จะคือผมลูกสาวคนนี้
โอ้ยกว่าอีกนี่ฮะ
ยุงคักอะลีอันนี้นะ เอาจากตัดบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้แล้วนี่มาเล็มอันนี้ฮะ
อืม ปล่อยให้มันก่อยคันวิทย์อีกล็อตนี่ถือว่าบ่ได้เกี่ยวเลยฝนมาอีกล็อตนี่
หักห่วงแล้ว
ฝนมืดฝนมาเลย เอาไปไปฮุบเขาก่อน เดี๋ยวฝนสิมาอีกคนให้ได้ปั่นนะมื้อนี้ ทางพี่ก็มัวแต่เข้าบริษัท จนเข้ามันก่อยทุกคนเอ้ย เฮาก็มัวแต่ขึ้นป่าเขาจนสิไล่ออก <laughs> บ่ฮู้โตเลย โอ้ลงมาได้ข่าวดีว่าเจ้าสิไปเลยหรือสิอยู่ต่อเพิ่นว่า
ใส่กันอะไรตั้งใส่กันอะไร
เออของเจ้ายังตั้งอยู่
เนี่ยคนบ่ได้เปิดคอยตั้งไว้ซื้อ
โอ้คักอันนี้ทุกคนข่าวบาแรมนี่ได้น้ำหนักนะ ปีนี้คือชี ขายคือชีได้ราคา
เดือดราคาวะ
แต่ราคาตก <laughs> ข้าวแห้ง ข้าวตัวนี้นี่ ปั้นแล้วราคาเลยเด้อเฮ้ย
นะ
ข้าวตัวนี้นะ
เขากับนั่นแหละเนาะ
หึ
เขาบ่เปิดเบิ่งกระสอบบ่
บ่
กินตอนแรงวะ
ตอนบ่ายบ่ายสองบ่ายสาม มันกินกลางเว้นยำนี่ ต้มว้าว เพิ่นเบิดกดกล้องเนี่ยเพิ่นถ่ายหึงเด้สิบนาทีจนเบ็ดยังเบิด แล้วก็มันถ่ายบ่ได้บัดนี้
แต่ว่าตอนยิงนี่ทันวะ ฮะ มันยังบนนี้อยู่
อย่าไปย่านมันนะ ตนวดก็ถ่ายคลิปนะ
ฮะ
ตนวดก็ถ่ายคลิป
เธอเอาโทรศัพท์
อืม ถ่ายมันบ่ไปแล้วเจ๊ก็ยังบ่ไป ไปเลยสิอยู่ บอกมาเบิ่งดู บ่น่าถาม มีแต่ชื่อบ่มีคน
มันบ่ได้
อ่ะอันนี้ก็มัดแล้วแล้วทุกคนให้นี่ แล้วก็ขึ้นไปมัดอยู่เทิงหันก็สองสามไห้
สองสามมัด
เออสองสามมัดให้ละ
หามัด
สองมัดสามมัด แต่ว่าให้นี่หนาๆเนี่ยได้ได้สิบมัดให้นี่ <laughs> เป็นได้เห็นข่าวหน้าปีนี้
ภูมิใจลายได้
ภูมิใจ <laughs> ปีหน้าเอาเอาคือเก่าอีกบ่
พี่หมายอ่ะวินาเอากว่าเก่าอีก
เออเดี๋ยวเอาคือเก่าบ่เอาได้
บ่บ่เอาคือเก่าได้เอากว่าเก่า
อืม
ยัง เอาแต้นแต้นยังวะ
เดี๋ยวแบกเข่าไปก่อน เดี๋ยวเป็นแบกหน่อยอะไรนี่
บ่มีผายางใส่
เออ ได้รถปั่นก็มาพอดีเลยทุกคน แต่ว่าให้
ปั่นคันนี้ได้ปะ
เขาเจ้าเมื่อก่อนและจังปั่น บาแลมสูตรเพิ่น ใส่พะยาง เฮ็ดแนวหนักอะไรเนาะนี่เนาะ
อืมมา
เอาแล้วใครจะมีแนวห้อง สิบ่ล้นหมด
อ่าจังไดอัน ข้าวเปียกนี่นี่ เบาหรือหนัก <laughs> ข้าวเปียกกินมื้อแลงบ่
ข้าวเปียกนี่กินมื้อแรงเด้อข้าวเปียกนี่เด้อ
อ่า แล้วพุ่นละกินมื้อแลงก็ได้
กินข้าวเปียกนี่แหละ
<laughs> น่าสิ ยังบ่หลายทุกคนเลยเหลือหน่อยเดียว
ยังบ่หลายละอีกช่องเที่ยวก็เบิดละ
อีกประมาณพุละเที่ยวเนาะท่องเที่ยว
อ่ะเรียบร้อย พอดีได้รถหนึ่งแบบบ่สวดปานใดเนาะ
วันนี้เต็ม
เนาะ มื้อนี้คือสิบ่ได้ปั่นคันปั่นก็คือสิค่ำน้อยเนาะ
นะเมื่อเอาเทือนก่อน
อืม
เบิ่งก่อนว่าถ้าเทือนรถปั่นเขายังอยู่เฮือนคือว่าได้ปั่น คันรถปั่นเขาบ่อยู่คือว่าพุ่นละตอนดึกๆพุ่นละเขาว่า
เออเอา
คันสิกลับมาทัน
เอาเด็กก็ปั่น คันเขาสิปั่นให้เนาะ
เออ เป็นหยังคันคันเมื่อแหละคันรถปั่นอยู่กับพอดีเลยปั่นนำกัน
เออเดี๋ยว เมื่อนี้ไปไปเวียกก่อนทุกคนไปเวียกแล้วก็ มาตอนค่ำๆเพราะว่าเขาเจ้ายังสิไปปั่นอีกล้านหนึ่งสองล้านนี่แหละเพิ่นบอกไว้ แต่ว่า คันประมาณสองล้านก็พอดีมามาทันตอน ปั่นนะ เขาบ่หลายไปได้คิดว่ายังหลายนะ คันน้อยในนี่บ่มาดอกรถเดียวนะ
เจ้าเจ้าบ่มาน่ะบ่แล้วได้มื้อนี้นะ
หัวดอกเข้ารถเดียวนึง
บ่แล้ว มันต้องมีเจ้า
โอ้แน่นั่นบ่
คือหน้าเจ้าถ้าคันบ่มีข่อยแล้วมันบ่แล้ว
เออแม่นแล้วเนาะ
<laughs>
อ่ะทุกคน บัดนี้ เดี๋ยวไปส่งของก่อน ส้มหมูป่าแล้วก็ กบ นี่ น้าบ่าวสั่ง ไปส่งบัสใกล้ๆนึงแหละเส้นทางมานี่ คือสิค่ำเพื่อกลับมาฮอด ไปประมาณ สี่โมงกว่าๆแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ไป จมข่าวซอยบาแหลมเพิ่นฝนสิตกนะอ่ะเดี๋ยวไปส่งก่อน ติดตามน้องกันทุกคนเลย หากะเฮ็ดชมขายครั้งแรกหมูป่าเฮา ทางนี่นี่เละเลย ไปยากขนาดทุกคนเลย มาแถวบ้านหลักเล็กนี่ฝนบ่ตกเลยทุกคน เรากำลังเลือง ระยะทางกับบ่ใกล้แล้วหลังจากบ้านหลักเล็กไปก็ อ่าบ่ใกล้ แต่ว่ากะบ่ถึกว่ามันจักกิโลนะ มานี่ก็ แวะซื้อขนมไปให้ร้าน น่าจะ น่าจะพออยู่ เงินเฮาพอสำนี้ ตรงไปเลยบ้านห้วยบางเงาตอนนี้ฮอดบ้านหลักเล็กแล้ว ฝนบ่ได้ตกเลยทางพี่นะแห้งทางกะ วิทย์บ้านหลักเล็กมาแล้วบ่ฮู้ว่าบ้านหยังอันนี้ สาวเขาถามแน่อันนี้บ้านหยังบ่
บ้านห้วยมะเหย้า
บ้านห้วยบางเหยา ฮอดบ้านห้วยบางเหยาพุ่นละเอิ้นน้องหยังบ่น้องใหญ่
บ่จักอันนี้บ่เคยมายังมา
เออเจ้าก็บ่แม่นบ้านนี้บ่
แม่นเราเป็นคนอยู่บ้านนาคม
อ๋อ ขอบใจขอบใจ อันนี้เฮากะ มาฮอดบ้านห้วยมักเหงาแล้วทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเฮาไป ถามถามทางไปหน้าก่อนบัดนี้ ขอถามทางแหน่
ไปทางไหน
อ่าพายระบายทางใด
อันนี้แหละระบายไป
หน้าพระเทาลี ทางใด
นี่ลง ขึ้นลงระบายละขึ้นแล้วก็มีทางดอกหัวเขาอ้อมอยู่
อันนี้ฮอดแล้วบ่เนี่ย
ยังบ่ทันฮอด
ฮอดแล้ว
เออ
ถ้าได้ฮอดระบายใช่
เอาขอบขอบใจหลายๆซะ
มาได้บ้านใด
มาแต่บัวคำ ขอบใจหลายๆ ตอนนี้มาฮอดเถียงหลังหนึ่งแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเถียงที่เฮามาหาหรือบ่คนบอกก็บอกบทชัดเจนเว้ยเฮาก็บ่จักแนวสิเอิ้นสิหาแล้วคนบ่อยู่เถียงนี่ตอนนี้เห็นคนกายมาแล้วนะนี่ย่างมาทางหลังนี่เดี๋ยวจะถามผมนี่กำลังย่างมาเดี๋ยวจะถามเพิ่นว่าหน้าที่เฮาตามหามันอยู่บนใดหน้าพระเทารีนะขอถามแหน่ใช้หน้าพระเทารี
เด้
เทียงหลังนี้บ่
เออ
เออเขาเจ้าไปใช้นอกคือบ่เห็น
ถ้าจังบ่เห็นมันอยู่ในเจมันอยู่มันอยู่เบิ่งน่ะ
เออ
อีบายอยู่ข้างเบิ่งน่ะ
เออ
อยู่เบิ่งเชียเบิ่งน่ะ
โยมมาเห็นบีบแก้หาก็บ่เห็นมีคน
อ้าวได้นอนอยู่
นอนอยู่
อยู่ข้างอันอยู่อยู่อันอยู่เชียเบิ่งน่ะขี่รถเข้าไปแล้วก็เชียเบิ่งน่ะ
เออ เออโอเคสะขอบใจหลายๆเด้อ
เออ เออมาแต่ไส
ผู้มาแต่บ้านใหม่บัวคำ
เออ
มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาไปหาก่อนอะไรอันนี้บ่หน้าพระเทาลีเขาโทรบอกแล้วว่า
ลูกบอกแล้ว
เออใช้อันไปใช้อัน
กระดาว
เออ
ไปค้นเขา
ใช้ผู้ได้ลูกเพิ่นนะ
เด็ก
เออนอนบ่
มาสบายดีอ่านนะแม่อืม
มานี่มานี่นี่
มาเลยไอ้ไอ้มีของมาฝากมานะแม่นี่มีของมาฝากไว้ไว้
ได้ของมาฝากนี่ เอาว่าขนมนี่
หยุดก่อนบ้านลำจันเลยนี่เมื่อบ่เมื่อลำเมื่อบ่
อืม นี่นี่ขนมนี่มาเอาไว้
เอาไปเอาอ่ายไว้ไว้ไปเอาแล้วแล้วหากระตื่นนอนซ้ำคิดว่าเจ้าที่มาหอดอันแต่เช้าใช่หรอกอะ
เออ นอนหน้ามืดเลยบ่
นอนหน้าเบิด
ไหนบ่คิดฮอดพอบ่
จะหาพอสร้างวะเอาบอกเบิ้ง
พอโทรมาอยู่บ่
จะหาพอสร้างวะ
ว้า
จงมั่ง
อันนั้นแม่ขนมฮะ โย มาเมื่อกี้นี่บีบแกหาชะม้อยอยู่
โอ้ยอืมเพิ่งเอาร้านหน่อยนอน
เออ
เดี๋ยวเลยว่าอ้าวแปลกเสียงแกคือพวกเขามาว่ะ
โยมบ่เข้าแล้วบ่ฮู้จักเนาะ ว่าสิออกไปถามเขาใหม่แถวทางพู้นแหละ
เสียงแรกก็แมนเลยเสียงแรกแมนเลยอันเห็นอยู่ว่าเสียงแกแบบหืมบ่แมนเรามาฮอดแล้วบ่ว่ะก็เลยว่า
สัญญาณก็บ่มี เออ
ทางแรกแล้วหาสิเขามาว่ะเห็นพี่อายบอกว่าอันเราเคยมาแล้วเทื่อนึงว่ะ
บ่ได้เฮาบ่เคยมา
แค่เมื่อคืนแล้วว่าว่าเจ้ามาแล้วเทื่อนึง
บ่เคยมาจากเทื่อ เออ เมียเพิ่นไปไปค้นข้าว
ไปค้นเขาอยู่โรงเรียนอยู่หน้าบ้านอยู่นี่เขาค้นแล้วแล้วอยู่นี่เขาเรียก
หน้า หน้าจากทง หน้าน่าจากทง
หน้าพ่อทงนี่แหละแต่ว่าหน้าบ้านมันเป็นนาลูกน้อง
เอ
ลูกเอ้ยลูกน้องเนี่ยเพิ่นเฮ็ดนำกัน
อ อืม อันนี้บ่แมนบ่ในไกลๆนี่
แม่นเบิด
ปอตัวหน้าลายลีเนาะ
แม่นน่ารักอยู่
จะพอแล้วน้าบ่าวจังบ่อยู่ หน้าบักหลายๆหนึง ปบไปหาเงินโน้ยบ่ได้เด้อนี่บ่จบบ่จบ มึงหน้าบักกว้างๆหนึง คันแม่นอยู่นี่ทุกข์แท้ๆเนาะ หาทางไปรถนั่นนี่
พี่นาเพิ่นเพิ่นสิมาเฮ็ด
อืมโอ้ยหลอดอยู่บ่เด้
ทางเบิ่งไปนี่แหละ
เออ
ตั้งแต่ทางเจ้าเขามาพุ่นแหละนาตั้งแต่
ปอ
ทางแหวลงมาแม่นเบิด
ดำเอาหมดเลยบ่
ผายเด้ปีนี้บ่ได้ดำจักไห้
ปอเขา
ผายเอาปีนี้
เขาหน้าผายังงามปานนี้ หน้าเฮานะ เบิ่งกว่าพุ่น ซ้ำกันกับหน้าดำเลยเขาเป็นโงนเป็นโงนอยู่
แล้วเมื่อลำจันนำลาวบ่เมื่อลำจันนะ
บ่แล้วออกบ้านใหม่พุ่นละ
อ่าคือเราก็เมื่อลำจันคือได้ผาเมื่อหรอ
อืม อ่ะบัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วทุกคน
ไปยังน้อง
มาส่งสมให้เขาน้ำเปล่า เดี๋ยวมันค่ำนะรถก็ ตาขาดครับเดินทางกลับก่อน พายระบายบ่ น่าจะตัวนี้แหละพายระบาย บ่แลมก็บ่ได้ปั่นข้าวซ้ำทุกคน มื้อนี้ก็ค่ำมืดแหละเพิ่นว่า คือสิบ่ได้ปั่นมันค่ำแหละ จังได๋ก็ ติดตามเบิ่งอีกมื้อหน้าพุ่นแหละบ่แลมเพิ่นสิได้ปั่นข้าว แต่ว่าคลิปนี้วิดีโอนี้เราจะได้มอดไว้ส่ำนี้นะขอขอบใจทุกคน และก็ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจบ่บอนนะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็มอดไว้ส่ำนี้แหละทุกคนบ๊ายบาย